สวัสดีค่ะ อันนี้มาติดตามข้าวนะ หลังจากที่ทำไถหว่านตอนฝนตกนะ ตอนที่มาใหม่ๆ ตอนนี้ก็ได้เป็นอาทิตย์กว่าแล้วค่ะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าๆนี่ค่ะ ข้าวก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวรอ รอน้ำฝนค่ะ สักวันสองวันอาทิตย์หน้าจะมีฝนนะคะ ถ้าฝนไม่ตกก็จะเอาน้ำเข้าเนี่ย เขียวแล้วค่ะ ขึ้นยาวประมาณสัก หก หกเจ็ดเซนแล้วค่ะ นี่ค่ะ แต่ตรงนู้น ตรงนู้นไกลๆนู้นจะดูหนากว่า เพราะภาพมันไกลมั้ง มันดูเขียวกว่าน้ำเยอะค่ะตรงนู้น แต่ไม่เดินไปเนาะ ร้อน เริ่มร้อนแล้วค่ะ สายแล้ว ให้ดูตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ใต้ต้นมะขาม อืม นี่ค่ะ เขียว เริ่มเขียวแล้วค่ะ เดี๋ยวรอน้ำฝน เห็นว่าฝนจะตก ที่หน้าฝนจะตก นี่ค่ะ ตรงนี้นี่ แปลงเดียวกันนะ ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ทำพร้อมกันแหละ แต่ดูไกลตรงนู้นเขาจะเขียวยาวนะ อืมค่ะ ทุ่งนาเนาะ อืม ดูสวยเลยค่ะ ลมก็เย็นๆนะคะ ถ้านั่งอยู่ใต้ใต้ต้นมะขามนี่ลมเย็น ค่ะ นี่เป็นมะขามใหญ่เนาะ ลมเย็นมากค่ะ มาดูแค่นี้นะคะ เดี๋ยวตอน ตอนเอาน้ำใส่ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ